วันนี้เป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่ 7 และนักบุญยากอบจดหมายที่เราอ่านมาโดยตลอด มีคนเขียนโพสต์ไว้ ใต้บทเทศของพ่อบน Facebook ว่า ชอบจดหมายฉบับนี้ จากที่ไม่เคยอ่าน พระวาจาของพระเจ้านั้นมีพลังเสมอ และอันที่จริง มีสองสิ่งที่สำคัญในชีวิต ที่เป็นการเปิดเผยสาธารณะ และวันนี้พ่อต้องพูดชัดกับพี่น้อง พระวาจาของพระเจ้า และศีลมหาสนิท คือชีวิตของพระศาสนาจักร และพระวาจาของพระเจ้านี้ เป็นการเปิดเผย ที่จำเป็นสำหรับความรอด เราเรียกว่า Public Revelation ใครไม่ฟังพระวาจาไม่ปฏิบัติตาม ไม่ได้รับความรอด นี่คือสิ่งที่สำหรับเราคริสตชนที่เป็น Public พระวาจาของพระเจ้าศีลมหาสนิท การอธิษฐานภาวนาเป็นชีวิตหรือบูชาขอบพระคุณและโดยเฉพาะพระวาจาในพระคัมภีร์ จำเป็นสำหรับความรอด อย่างอื่น มีคุณค่าแต่ไม่จำเป็น พอพูดชัด แม้กระทั่งการสวดอธิษฐานหลากหลายรูปแบบมากมาย แม้กระทั่งการทำวันศุกร์ต้นเดือนวันเสาร์ต้นเดือน สิ่งเหล่านั้น มีคุณค่ามาก แต่ไม่จำเป็นสำหรับความรอด ใคร ไม่เชื่อในการสวดสายประคำบ่อยๆไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาเชื่อในพระวาจาของพระเจ้า แต่คนที่เชื่อในพระวาจาของพระเจ้าและเจริญชีวิตพระวาจาไม่มีใครปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น การสวดสายประคำเป็นสิ่งที่ดีการภาวนามากมายบทภาวนามีออกมาอยู่ตลอด เป็นเหมือนกับเมนคอร์สกับของหวาน พี่น้อง ทาน main course ให้เป็นชีวิตจิตใจ ของหวานถ้าเราไปนั่งทานอาหารเด็กจะหยิบของหวานแม่จะตีมือ กินข้าวก่อน เพราะสารอาหารที่จำเป็น คือ main course สมัยพ่อเป็นเด็กถ้าเรากินขนมไม่ยอมกินข้าวเราโดนดุตลอด ดังนั้นพี่น้องครับแยกให้ออก พระวาจาของพระเจ้าเป็นชีวิตและเป็นความรอดศีลมหาสนิทบูชาขอบพระคุณแยก priority เพราะจะมีหลายครั้งที่เราศรัทธามากมาย แต่เราศรัทธาซึ่งขนมของหวานปัจจุบันก็ขายดีมาก ร้านคาเฟ่บางคนเป็นสายคาเฟ่บางคนเป็นสายขนมหวานดี แต่เราขาดสารอาหารหลักไม่ได้เลย ซึ่งพระวาจาของพระเจ้านี้เป็นชีวิตและพ่อเชื่อว่าตลอดเวลาเกือบปีที่พ่ออยู่ที่นี่การถวายบูชาบนโลกออนไลน์ มีพี่น้องจำนวนไม่น้อย ที่อยู่กับพระวาจาและมีความสุขเติบโต นี่คือสิ่งที่จำเป็น เราต้องเป็นผู้ใหญ่ ไม่เป็นเด็กติดขนมหวาน ผู้ใหญ่ที่ดีรู้คุณค่าอาหารหลักแล้วรู้คุณค่าอาหารที่เป็นขนมหวานมากมาย คนที่เป็นหมอก็รู้ กินแต่ของหวานก็เบาหวาน เด็กกินแต่ทอฟฟี่ก็ฟันผุเขาว่ากันอย่างนั้นพ่อก็ไม่ทราบ พ่ออยากจะเชิญชวนพี่น้องว่ามีศรัทธาเถอะ มีศรัทธาในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานให้แต่อย่าลืมเมนคอร์ส อาหารหลักที่เราต้องรับประทาน และเป็นชีวิตจิตวิญญาณของเราและบุญญากอบวันนี้มาถึงบทตอนสุดท้ายมาถึงตอนสุดท้ายที่เราจะได้ฟังในมิสา และเป็นการอธิษฐานภาวนา พระวาจาศีลมหาสนิทและการอธิษฐานภาวนา จงอธิษฐานภาวนาเถิด ท่านใดร่าเริงจงร้องเพลงสดุดี ท่านใดเจ็บป่วยจงเชิญผู้อาวุโสพระจักรให้มาอธิษฐานภาวนา เจิมน้ำมันนี่คือศีลแห่งการ ฟื้นฟูซึ่งเราเรียกว่าศีลเจิมที่เราเรียนรู้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้เขาสามารถลุกขึ้น ยากอบเรียกร้องให้เราอธิษฐานภาวนาเหมือนเอลียา พี่น้องที่รักชีวิตของเราพระวาจาศีลมหาสนิทหรือศีลศักดิ์สิทธิ์ และการอธิษฐานภาวนา อย่าลืมสิ่งเหล่านี้ และการอธิษฐานภาวนานั้นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เราต้องอธิษฐานเพื่อคนอื่นแล้ว บ่อยครั้งเราคุกเข่าลงเราสวดขอ ไปสำรวจ ว่าเราขอเพื่อใคร คนที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ถ้าพระวาจามาโกที่เรากำลังอ่านบทที่8ข้อ34เป็นความจริง ถ้าผู้ใดปรารถนาเป็นศิษย์ติดตามเราเลิกนึกถึงตัวเอง ว้าว คนที่เป็นศิษย์พระเยซูเจ้าจะคิดถึงผู้อื่น ภาวนาเพื่อคนอื่น และนักบุญยากอบบอกกับเราถ้าพี่น้องท่านใดหลงผิดไปจากความจริงนำเขากลับมาผู้ใดที่เป็นคนบาปให้กลับ มาสู่ความจากความผิดเราช่วยวิญญาณของเขา การภาวนาสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่ เราคงต้องคิดถึงเพื่อนพี่น้องตลอด ภาวนาเพื่อคนนั้นคนนี้และภาวนาแม้กระทั่งเพื่อผู้หลงผิดเพื่อคนบาป นี่คือคนที่สามารถช่วยคนอื่น โดยอาศัยพระบารมีของพระเยซู พี่น้องที่รักการเป็นคริสตชนต้องเป็นผู้ใหญ่ ไม่ติดขนมหวาน รู้คุณค่าและขนมหวานปัจจุบันถูกที่ไหนล่ะ เราทานข้าวอิ่มหนึ่งมื้อ จานหนึ่ง40 บาท50 บาทโอเคในกรุงเทพ แต่ขนมชิ้นละ100 กว่าบาท เราให้คุณค่าผิดไปหรือเปล่า เราให้คุณค่าผิดไปแม้กระทั่งในชีวิตจิตของเรา บางทีเราทุ่มเทให้กับขนมหวานเยอะแยะอาจจะมีบทภาวนาละและออกมาอยู่ตลอด บทภาวนาที่จำเป็นเพียงบทเดียว ข้าแต่พระบิดา ที่พระเจ้าทรงสอน และมีออกมาตลอดเดี๋ยวก็มีศรัทธาพิเศษตรงนั้นตรงนี้มีประโยชน์ ไม่จำเป็นแต่ support ความเชื่อ สนับสนุนความเชื่อ อย่าลืมข้อนี้ มิเช่นนั้นแล้วเราจะเป็นสายขนมหวาน แล้วก็มีความสุขมากมาย แต่ที่สุด พ่อมีข้อสังเกตนิดหนึ่ง คนที่ศรัทธาภักดีมีความเชื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ปฏิเสธขนมหวานดีลูก แต่เหมาะสม แต่คนที่ติดขนมหวานมักจะปฏิเสธเมนคอร์ส นั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพ หมอนั่งขยับหน้าตลอดเวลา คนที่ติดขนมหวานที่สุดแล้ว พระวาจาของพระเจ้าใครที่มี ปฏิบัติตามพระวาจาจะมีชีวิตนิรันดร ดังนั้นพ่อดีใจพี่น้องที่เราเติบโตเราได้ฟังสิ่งเหล่านี้และอย่าปิดประตู อย่าทำเป็นเด็กนายีฟมากขึ้นไปอีก ทีนี้ต่อต้านเลยเอาแต่ขนมหวานอย่างเดียวไม่เป็นไร เพราะว่าความรอดไม่ได้มาจากขนมหวาน แต่มาจากเมนคอร์ส พี่น้องที่รักนี่แหละคือความเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้เติบโตแม้แต่เด็กเล็กๆวันนี้พระเยซูเจ้าทรงปกพระหัตถ์และอวยพรพระองค์ไม่ปฏิเสธเด็กๆพระองค์ต้อนรับพระอาณาจักรเป็นของคนเช่นที่เป็นเหมือนเด็กแล้วเด็กนั้นซื่อตรงเชื่อฟัง พี่น้องที่รักขอให้เราเติบโตในความเชื่อและนั่นคือความหวังที่พ่อทำอยู่ทุกวัน เราต้องเป็นตามพระศาสนจักรเรียกร้องอย่างรากลึกในความเชื่อเติบโตในความเชื่อเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อและเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้ว it's okay มีคนมาหาพ่อ เมื่อก่อนนู้นพ่อจะไปเที่ยวกับครอบครัวไม่มีวัดวันอาทิตย์จะทำยังไงดีกลัวบาป พ่อบอกไปเลยลูกกลัวทำไม ถ้าพระเจ้าอยู่กับลูกตรงนี้พระองค์บอกไปลูกไปเที่ยวกันไป แล้ววันอาทิตย์คิดถึงเราหน่อยก็แล้วกัน บางครั้งเราสามารถอดเมนคอร์สได้เหมือนกันในยามจำเป็น ทำไมต้องตกใจขนาดนั้น แล้วรีบเติมเต็มสิ่งอื่นที่มีคุณค่าสวดภาวนาบางทีการไปเที่ยวด้วยกันในวันอาทิตย์ยังมีความสุขเพราะไม่มีโอกาสร่วมมิสซาจริงๆเพราะเป็นโอกาสของครอบครัวนานๆครั้งนะไม่ใช่ทุกอาทิตย์ เรารักกันมากขึ้น บางทีอาจจะดีกว่านั่งรถมาวัดด้วยกันและทะเลาะกันมาตลอดทาง บางทีชีวิตของเราต้องเป็นผู้ใหญ่ พ่อขอให้เราเป็นเหมือนนักบุญยากอบ ที่สอนเราและโดยเฉพาะวันนี้อธิษฐานภาวนาและคิดถึงคนอื่น เมื่อเราคิดถึงคนอื่นมากๆโอ้เรากลายเป็นดัง พระเจ้าจริงๆนะ พระองค์คิดถึงเราพระองค์รักเราขอให้เราเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อและมีความสุขในชีวิตของการเป็นคริสตชน และมีความรักต่อพระเจ้ามากขึ้นทุกวันและรักเพื่อนมนุษย์มากขึ้นทุกวัน อาเมน